รู้ไหม ความเครียดกำลังทำร้ายหนังศีรษะของคุณ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และฮอร์โมน หนึ่งในสาเหตุของปัญหาเซ็บเดิร์มที่คุณมองข้าม คุณเคยสังเกตไหมคะว่า อาการคันหรือผิวลอก แม้แต่ผมร่วงอาจเป็นสัญญาณของเซ็บเดิร์ม อาการนี้ไม่ใช่แค่สร้างความรำคาญ แต่ยังส่งผลต่อความมั่นใจในชีวิตประจำวันอีกด้วยค่ะ และตัวกระตุ้นให้เกิดภาวะนี้ก็คือ หนึ่ง ความเครียดสะสม ความเครียดไม่เพียงส่งผลต่อจิตใจ แต่ยังทำให้ร่างกายเสียสมดุล กระตุ้นให้อาการเซ็บเดิร์มแย่ลง สอง การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ช่วงวัยทองหรือคุณแม่หลังคลอด เป็นช่วงที่ฮอร์โมนแปรปรวน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาการกำเริบ สาม ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เมื่อระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ไม่เต็มที่ เชื้อรามาลาเซเซียบนผิวหนังจะเติบโตมากขึ้น ทำให้เกิดการอักเสบ สี่ มลภาวะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอากาศที่แปรปรวน เป็นตัวการทำให้ผิวหนังระคายเคือง และกระตุ้นอาการเซ็บเดิร์มให้รุนแรงยิ่งขึ้น ปัจจัยเหล่านี้อาจดูเหมือนเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถดูแลตัวเองเพื่อลดผลกระทบนี้ได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากแชมพูสเตแม็ก แชมพูงานวิจัยเภสัชจุฬา